สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ nong franky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา บัดพระโน ที่วัด
พิกุล
พิกุล
โสคันธาราม
โสคันธาราน
ธาราม
พระราม
ที่อยุธยา
ที่อยุธยา
ไปเลย
อยุธยามันต้องไกลนะ
ไม่ไกลหรอก เห็นเปล่า
มีนกอยู่ด้วย
ก็ อาหารการกินของพวกเราก็จะ นี่ครับโอ้โหนี่ โอ้โห ข้าวเหนียวมะม่วง เหนียวมะม่วง
เหนียวม่วงดาราค่ะ
จากใครจากใครครับ
ม่วงดารา
อ๋อมะม่วงดาราด้วยโอ้พี่ปูนี่เองโอ้สาธุ
สาธุ มาเลยมากินเลยเหลือจะโกรธไม่ได้กินอีกเลยถ้าเหลือ ตอนนี้
น้อยคนครับเห็นพี่ปุ๊ปิยมาศเป็น กันเอง ร่าเริงไม่ซีเรียสไม่วีนไม่วีนไม่วีน
ไม่เวท ตายแล้วเราเป็นอย่างนั้นเหรอ
เมื่อก่อน
ทุกคนเป็นเลยเหรอ
พี่ไม่ยิ้มเลยไงคนไปกองคนจะกลัว
โอ้ เรากลัวสั่น
แม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้แบบ เฮ้ยต้องตรงเวลานะพี่ปุ๊ตรงเวลามาก แล้วก็กี่ซีนให้แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วดาราต้องท่องบทให้ด้วยนะไม่ใช่ไปในบทที่พี่ปุ๊แบบ เรา
เราไล่อะแต่เราถือว่ามันเป็นหน้าที่นะมันเป็นหน้าที่ของนักแสดง
เป็นความถูกต้องไงใช่ ถูกต้องไงว่าคุณไม่ท่องบทมันเข้าฉากได้ไง
ใช่ป่ะ
พี่ปุ๊แล้วปัจจุบันเนี้ยดารารุ่นใหม่ไม่เอ่ยชื่อ
อันนี้นี่ค่ะ
มาถึงกองโอ้ โห
ได้ทานฝีมือดารา รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่อุดหนุนบริการเรานะคะ เอาอีกไหมนี่ไงตะกี้สองคนไง
สามคนสามคน
สามคนเอาใหม่
เอาอีกกี่ลูกคะ23 คนสามคนเองไหม
อันนี้ไง
แบ่งกันเดี๋ยวหากัน
นี่
อันนี้ไงเอามาอีกอันนึง
ดารารุ่นใหม่อ่ะมาถึงสายก็ไม่สนใจไม่ขอโทษพี่ปุ๊บเมื่อก่อนเป็นไงถ้าเมื่อก่อน
ยังไงอ่ะไม่พูด
สมัยก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้
อย่าพูดเลยเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่มันจะเกลียดเรา
ช่างมันเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร
นี่ช่างมันแล้วตัวใครตัวมันช่างมึงช่างมัน
เออ นะ
ช่างเองช่างข้าคือ ได้ครูดีได้ครูบาอาจารย์ดีแล้วก็พอมาตรงนี้มากๆใจเราจะเริ่มเย็นลงแต่ก็ยังร้อนนะยังร้อนเยอะแต่ก็ดีกว่ายอมรับว่าดีกว่าคือยังปล่อยได้บ้างเมื่อก่อนจะไม่ปล่อยเพราะทุกอย่างถือว่าต้องเป๊ะหมดแต่ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เรารู้ทุกอย่างมันมีความไม่แน่นอนคนเราเกิดมาหลากหลาย
แต่ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ความรับผิดชอบสติปัญญานะคะความ
สันได้ไหม
ไม่รู้ คือมันเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
ถูกไหมคะถ้าเราจะทำงานกับเขา เข้ามาสายก็ช่วยไม่ได้เราก็ทำไปตามที่เราจะทำได้
อืม
งานไม่เสร็จก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็ไปคุยกันเองก็แล้วกันเราไม่เกี่ยวเราชอบไปเดือดร้อนแทนคนอื่นนะว่าเฮ้ยในเจ้าของละครเขาต้องลงทุนเยอะคือเราเป็นผู้ใหญ่ไง
เอาเพราะ พี่เคย
คิด
พี่เคยอยู่ในฐานะผู้จัดมาก่อนเข้าใจ่ว่าเขาต้องเสียเงินทุกนาทีนะ
ใช ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นาทีเป็นร้อยเป็นพันเออ
ใช่แล้วบางทีเนี่ย
ไปห่วงทางเขาอีก
เออใช่ไหมเราไปคิดที่จริงน่ะมันไม่ได้แล้วไง
ไม่ใช่
ตามสภาพความเป็นจริงอ่ะ
อืม
เราต้องไม่ ไปยุ่งหรือไปตัดสินหรือไปคิดแทนคนอื่นเขาเขาจะยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ช่วยทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เราท่องบทเรารอคิวที่จะเข้าถ่ายเราแต่งหน้าทำผมให้เรียบร้อย
ใช่ใช่ ใช่พอแล้วคุณจะเรียกฉันฉันก็ไปทำคุณไม่เรียกฉันฉันก็นอนหมดเวลาคุณไม่ทำไม่ทันก็เรื่องของคุณละ
พอแล้ว อืม อืม
เพราะเราถือว่าเราในส่วนของเราเราทำตามหน้าที่ดีที่สุดแล้วใครจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้แค่ไหนเรื่องของเขาแล้วแล้วใครจะเสียหายเราก็ไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเขาได้เราต้องทำใจ
อาหารการกินไม่ต้องสนใจฉันเตรียมมาเอง
อ่า
เมื่อก่อนต้องอย่างนั้นเมื่อก่อนต้องอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห้องฉัน
คือมันมาถามเราเองนะมันไม่ได้ออเดอร์นะมันจะมาถามเราเองแม่จะกินอะไรบางทีเราก็ยังบอกว่าเอ้ยอะไรก็ได้เรานึกไม่ออกหรอก
อืม
เรากินได้เราก็กินเรากินไม่ได้เราก็ไม่กิน
แต่พี่ไม่กินอะไรพี่จะเป็นคนที่ไม่กิน
คือเราไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
เท่านั้นเองกับอาหารมันพวกมันเราจะไม่กิน
อืม ง่ายมาก
ก็ง่ายแค่นั้นเองอ่ะเราก็ว่างั้นอ่ะ
อืม แต่ แต่ตอนเดี๋ยวนี้เอาไปเองเลยง่ายสุด
ก็คือบางทีมันก็เรื่องเยอะไปไงเราก็ไม่เอาไปถ้ากินไม่ได้เราก็ไม่กินเราก็ได้แต่เราทำงานของเราได้
แต่ไม่โกรธ
ไม่โกรธเราทำงานของเราได้เพราะเราไม่กินเองไง
แต่เมื่อก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่ได้นะ
ก็ไม่รู้นะเราบอกเอ้ยทำมาได้ยังไงแบบนี้แล้วบางทีเราก็เห็นคนอื่นนี่ไงไปคิดแทนคนอื่น
เห็นไหมเห็นไหม
คนอื่นเขากินไม่ได้กินไม่ลงคนทำงานหนักๆแล้วกินอาหารไม่ได้
อืม แต่วันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขายดีมาก
ขายดีมากนี่แหละให้แก้ว
ข้าวเหนียวมะม่วงดารา
อันนี้ให้แก้ว
อุ้ยขอบพระคุณครับ
สาธุค่ะ
<laughs> ปิดทองแล้วปัดทองแล้ว
ยังไม่ปัดทองนิดหน่อยคือคนเยอะให้คนที่เขาไม่ค่อยได้มีโอกาส
อืม
นี่เป็นการฝึกนะเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์กับผู้นำเราก็จะสอน คือถ้าจิตเราดีสักอย่างเนี่ยมันถึงบุญตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาเยอะเราก็ให้เขาทำก่อนเพราะเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสอย่างเราเนี่ย
อืม
มันเป็นงานของพวกเราอยู่แล้วไง
ยืนดูก็ปิติแล้วใช่ไหม
เราก็ปิติเราก็จัดหาอะไรให้เขาอุปกรณ์สีเสืออะไรเราทำได้ตามกำลังเราก็จัดไปให้เขา
ดูก็จะ อืม
แล้วเขามาทำกันเราก็โมทนาโอ้ยเราก็เขาปัดแต่ละทีเนี่ย มันก็เหมือนเราปัดนะแล้วบุญจะมาถึงเรา
อืม อืม
เขายิ่งปิติเขายิ่งมีความสุขเขายิ่งมีความสะดวกเท่าไหร่เนี่ยบุญจะมาถึงเราโดยที่เราไม่ต้องไปทำเลยก็ได้แต่เราเตรียม
เมื่อก่อนก็ต้องแย่งทันหรือไม่ต้องดีไม่ต้องแล้ว
เราอยากเยอะอยากเดี๋ยวนี้ก็อยากน้อยลงแต่ก็มีบางทีก็มันจะเกิดรู้สึกในใจว่านิดนึงนะให้ถวายท่านด้วยมือนะด้วยแรงกายแรงใจเราไงแทนที่จะเป็นแค่สิ่งของแต่สิ่งของเราก็
หรือไม่ต้องแล้ว
โมทนากับคนที่เขาทำเขามีความสุขเขาได้บุญ
อืม
เราก็ได้บุญกับเขาบางที ครูบาอาจารย์ท่านยังบอกว่าเราได้บุญกับเขามากตั้งหลายเท่านะ ถ้าเราจิตเรา
อืม
ดีจิตเราแบบ โมทนากับเขาอะแล้วเราก็หาเนี่ยสีเลยสีแผ่นทองทุกอย่างที่เขาจะสามารถขึ้นไปถวายเนี่ย ก็พอละ
คือพี่ปุ๊เป็นเจ้าภาพทองเจ้าภาพสีมาหลายวัดมากเท่าที่แอบรู้
ก็
<laughs> มีแอบ
ไม่เป็นไร คนไม่รู้ขอบคุณค่ะคนไม่รู้ไม่เป็นไรเลย
อืม
เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เราโหเราไป
พอแล้วอืม
เราที่สุดละ เราที่สุดละไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้วพระพุทธ ยิ่งสมเด็จพ่อเนี่ยเป็นที่สุดแบบสมเด็จพ่อพระพุทธเจ้านะคะท่านทรงรับรู้หมดทุกอย่างแหละใช่ป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เนี้ยพี่ว่านะแต่บางทีมันก็ยังมีกิเลสก็อยากนิดนิดนึงนิดนึง
ขอถวายด้วยมือหน่อย <laughs> ได้
9 องค์ให้9 แผ่นก็12 แผ่นพอดีเพราะเราขึ้นไป9 แผ่นอุ้ยขออีกสัก10 แผ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็แบบ น้อยลงด้วยแต่ก็
แต่ถ้าไม่มีคนทำเราก็ทำไปแต่พี่สำหรับพี่นะพี่คิดว่า
อืม
พี่ไม่มีความสามารถที่จะยืนได้เป็น 3-4 ชั่วโมงนะ
อืม
คนเรามี limit ของตัวเองแต่บางคนนะเขาเกิดมาเพื่อตรงนี้เราต้องเข้าใจเขายืนได้ 3-4 ชั่วโมงครึ่งวันเขาไม่กินเขาได้แต่เราขึ้นไปประมาณชั่วโมงเนี่ยเราต้องพักแล้วเพราะตาเราลายแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะทองเนี่ยสีท่านเนี่ยก็จะไม่งามไม่งามพอเริ่มรู้สึกไม่เนียบไม่งาม
ลงละ
ลง พอละ
พอพักเหนื่อยเดี๋ยวค่อยขึ้นไปใหม่
แล้วเหนื่อยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ขึ้นไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไร
ขึ้นไปใหม่
ก็เริ่ม ดีขึ้นนิด
<laughs>
นึงก็ยังดียังรู้สึก
สาธุ
ใจสาธุ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปชิม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงดาราครับ
ม่วงค่ะ
นางเอกจริงๆต้องเล่นนางเอกตลกพันล้านนะ
โอ้พอละมันอดีตละท่านบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน
จริงๆ ตอนนี้ก็ยังขำยังไง ว่าตลกเล่นยากมาก
อยู่ ก็
เล่นยากมาก
แล้วว่าทั้งหมดอยู่ข้างในนะ ก็ทำอะไรถ้ามันเกิดจากข้างในมันออกมาเป็นธรรมชาติหมดเลยถึงบางที
ใช่ใช่
character นั้นจะเวอร์นะแต่ถ้ารู้สึกว่าเราเป็นตัวนั้นแล้วมันออกมาจากความรู้สึกว่าเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม
คนก็ลืมความเวอร์นะก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้เองตัวไอ้นี่
ใช่ ใช่
นักแสดงไอ้ character ไอ้ตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบนี้
อืม
เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน
อืมแล้วก็จะลืมจับผิดเรียกว่าจับผิดดีกว่า
ก็แบบดูไปเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้จริงๆนิสัย
ก็จะตามก็เป็นเทคนิคที่เธอตามฉันมาฉันจะเล่นอย่างเงี้ยเธอตามฉันมาให้ได้
ก็เราตก อะไรเงี้ยคือเขาก็นึกว่าเป็น character ของเราจริงๆในเรื่องเป็น character ของไอ้ตัวนี้ไงมันก็ไม่ดูเวอร์
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะพี่ปุ๊อะ
มันเป็นบางอารมณ์
ชีวิตจริงอะ <laughs> ใช่ไหม
บางอารมณ์ มันมีหลายอารมณ์ที่บอกตรงบางทีอารมณ์ก็ไม่พูด
อืม
แล้วแบบ
อืม
มันดุหน้ามันเรารู้สึกบางทีเราเอ๊ะหน้าเรารู้สึกแบบ ทำไมมันดุไม่อยากแต่บางอารมณ์เราก็อยากจะเล่นกัน
อืม
บางทีขับรถร้องเพลงบ้าๆบอๆอะไรก็แบบเนี่ยอารมณ์นี้เนาะเราก็จะดูไงตามดูตัวเอง
อืม
ตามดูตัวเองตามก็ตามใจตามดูใจเราด้วยตอนนี้ทันบ้างไม่ทันบ้างเดี๋ยวก็จะดีไปเอง
ซึ่งดีซึ่งได้รู้จักตัวเองมามากขึ้น
ใช่ ก็เนี่ยท่านสอนให้ดูตัวเองให้ดูใจตัวเองอย่าไปดูคนอื่นเขา ไปดูคนอื่นแล้วเป็นเรื่องมันไม่จบอะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี่แหละ
ใช่ไหม อืม
ดูตัวเองอะมันก็จะ ทันสติตลอดนะพอเริ่มถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะไปได้ไกลมาก
เอาละครับ
พอทันตัวเองเราจะหยุดได้อารมณ์เรามันโกรธเนี่ยทันปุ๊บแล้ว
อืม
มันหายนะแปลกเวลาเรามองลงไป
โกรธทำไมใช่ไหมเออโกรธทำไมอืม
มันมองเห็นความโกรธปุ๊บมัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ตะกวนตีนมากๆก็ไม่ได้ ไม่รับไม่ได้นะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ
สวัสดีครับ เอาละน้ำลายไหล
น้ำลายใหญ่